ยินดีต้อนรับสู่การอ่านเสียงของบล็อกการอ่านเสียงอาจผิดพลาดมากจนพวกคุณจะเพิกเฉย วิธีย้อนวัยสำหรับสาววัย 40 อย่างง่ายดายและเร่งด่วน นายแพทย์ชัยรัตน์เสริมสินจะตอบคำถามชื่อดังในศูนย์ดูแลความงามและสุขภาพ ประสบการณ์ 20 ปี โปรดจะความจริงว่าผู้หญิงวัยเดือนที่แล้วช่องทีวีประกาศสิ่งประดิษฐ์ใหม่ในด้านศัลยกรรมความงามนี่เป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มที่มีประสิทธิผู้สื่อข่าวสวัสดีค่ะคุณหมอขอยืนยันว่าสัญญาณแห่งวัยในวัย 35 ปีสามารถป้องกันได้โดยคุณหมอชัยรัตน์สวัสดีครับ ข้อมูลเช่นนี้มันไม่ใช่ถูกต้องครับการฉีดโบท็อกซ์อาจจะทำให้เกิดผลหากคุณรู้ความลับและพยายามเพียงเล็กน้อยใบหน้าของคุณจะดูเด็กลงไปถึง 10-20 ปีอย่างรู้เคล็ดลับอยู่ที่การฟื้นฟูสารอาหารและกระตุ้นการเกิดใหม่ของผิวผลการฟื้นฟูผิวจะประสบความผู้สื่อข่าวใช่ค่ะแต่หลังจากอายุ 45 การฟื้นฟูผิวให้อ่อนเยาว์เธอไม่ได้ใช่หรือไม่คุณหมอชัยรัตน์ไม่ถูกต้อง ผมได้ช่วยหลายคนย้อนวัยผิวเรียบเนียนขึ้นแม้ว่าพวกเขาอายุมากกว่า 50 ผู้สื่อข่าวคุณเคยช่วยเพื่อนและคนสนิทในครอบครัวฟื้นฟูผิวได้หรือไม่ คุณหมอชัยรัตน์แน่นอนครับคนแรกคือภรรยาของผมขึ้นอื่นมักคิดว่าเธอเป็นลูกสาวของผมแม้ว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ของผมอายุมากกว่า 40 ปีและใบหน้ามีริ้วรอยเยอะพวกเขาเจอปัญหาร้ายแรงเช่นมี 74 ผู้ชายตอบตรงว่าผู้หญิงแก่ก่อนวัยและมีริ้วรอยบนใบหน้ามักจะไม่น่าสนใจและน่าดึงดูด 96 ผู้ชายทิ้งภรรยาไปหาผู้หญิงคนอื่นอายุน้อยกว่าเพราะภรรยาไม่ดูแลตัวเอง 67 ในขณะเดียวกันหลายคนยังเชื่อว่าริ้วรอยไม่เป็นปัญหาใหญ่ถึงขนาดนั้นผู้หญิงมักบ่นว่าชีวิตของผมตอบว่าอย่ายอมแพ้มาหาวิธีคืนความอ่อนเยาว์ด้วยกันเถอะผู้สื่อข่าวงั้นคุณช่วยพวกเขาคืนความอ่อนเยาว์ยังไงคะคุณหมอชัยรัตน์จนถึงตอนนี้ผมยังแนะนำให้ทุกคนฝึกวิธีการนวดใบหน้าด้วยการออกกำลังกายที่ผู้สื่อข่าวน่าสนใจค่ะขอแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีใดมาคุณหมอชัยรัตน์ศูนย์ดูแลความงามและสุขภาพของเราได้รับใบอนุญาตในการฟื้นฟูสภาพผิวใหม่ละ 436 คนที่เข้าร่วมการทดลองนี้ 72 ผู้เข้าร่วมเห็นว่าเขาดูอ่อนกว่าวัย 23 ผู้เข้าร่วมเห็นว่าผิวมีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน 5 ผู้เข้าร่วมไม่เห็นมีความแตกต่างได้ ผู้สื่อข่าวงั้นวิธีนั้นคืออะไรคุณหมอชัยรัตน์ผมกำลังพูดถึงครีมบำรุงผิวพิเศษชื่อเรียกว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยให้คุณได้ผลวิธีนี้เป็นผลมาจากความพยายามร่วมกันระหว่างแพทย์ด้านความงามไทยและนอร์เวย์ตอนแรกผลิตภัณฑ์นี้ผู้สื่อข่าวผลิตภัณฑ์นี้ใช้งานอย่างไรคะคุณหมอชัยรัตน์ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ใดมันเป็นวิทยาศาสตร์ผลิตในการใช้งานคุณสามารถเปิดใช้งานเส้นได้มากถึง 130,000 เซลล์นั่นคือวิธีที่เราดำเนินผู้สื่อข่าวคุณช่วยอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ได้ไหมคะสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า10คุณหมอชัยรัตน์หมายความว่าวิธีการขึ้นความอ่อนเยาว์ที่เป็นอันตรายที่ศูนย์ความงามเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วและคุณสามารถคืนความสวยอ่อนเยาว์ได้ที่บ้านในเวลาเพียง 1-2 เดือนหยุดการทำงานแต่ไม่ใช่ยาแก้ปวดทำงานเหมือนกับการฟื้นฟูทั้งร่างกายในระดับเซลล์ครีมนี้ช่วยขจัดสาเหตุของริ้วรอยและช่วยให้ผิวกลับสู่สภาพเดิมอาการข้างต้นไม่สามารถกำจัดได้โดยคนทั่วไปส่งผลต่อสาเหตุของความแก่ชราและทำลายสิ่งเหล่านี้นั่นค่ะเลือดไปเลี้ยงผิวหนังที่อ่อนแอเนื่องจากเซลล์ที่ชะลอตัวและแก่ชราวันแรกส่งผลต่อระบบการสร้างใหม่ของผิวหนังในเวลาเพียง 2-3 สัปดาห์การฟื้นตัวจะเสร็จสมบูรณ์สิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้สัญญาณแห่งวัยเกิดขึ้นอีกและทำซ้ำตามวิธีผู้สื่อข่าวผลิตภัณฑ์นี้ช่วยลดริ้วรอยและรอยตีนกาเท่านั้นใช่หรือไม่คุณหมอชัยรัตน์ไหมครับให้ผมอธิบายหน่อยครับสาระสำคัญนี้ทำหน้าที่ในระดับเซลล์ฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดต่อสู้กับสารชะลอวัยของผิวหนังโดยการปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในเส้นเลือดฝอยและลดอาการบวมหรือรอยคล้ำรอบดวงตานอกจากนี้มันเสริมสร้างโครงสร้างผิวยึดติดกันและปรับรูปหน้าด้วยการผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินตามธรรมชาติรอยตีนกาผิวหมองคล้ำบวมรอบดวงตารวมใบหน้าบวมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ครีมนี้ได้ผลจริงผู้สื่อข่าวนี่เป็นวิธีที่น่าสนใจมากค่ะมันช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้จริงหรือเพียงแค่ลบรอยตำหนิชั่วคราวค่ะคุณหมอชัยรัตน์แก้ไขทุกปัญหาของผิวในช่วงแรกของการทำคอร์สเชื่อผมเถอะหลังจากสังเกตมาหลายปีผมก็ยังไม่พบวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่านั้นสำหรับผู้หญิงส่วนใหญ่นี่เป็นวิธีการฟื้นฟูผิวที่เรียบง่ายมีประสิทธิภาพและราคาไม่แพงมากที่สุดผู้สื่อข่าวคุณเพิ่งบอกว่ามีราคาพิเศษใช่ไหมคะ ราคานี้สำหรับทุกคนหรือไม่คุณหมอชัยรัตน์ใช่ครับโปรโมชั่นนี้รับคนไทยเท่านั้นทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าเราสามารถขายจำนวนมากตามร้านขายยาหรือสถานเสริมความงามแต่เราไม่สามารถเจรจากับพวกเขาได้เพราะอาจสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจของพวกเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้คนยังคงซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลและฟื้นฟูจากพวกเขาหรือทำตามขั้นตอนเครื่องสำอางและการผ่าตัดจำนวนคนที่อยากสวยขึ้นมีมากขึ้นนั้นทำให้พวกเขารู้สึกมีความสุขดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่าจะขายผ่านเว็บไซต์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามการนำไปใช้ทั่วโลกในทันทีดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเราจึงดำเนินโครงการนี้ไปยังแต่ละประเทศปัจจุบันผลิตในเวียดนามโดยจำหน่ายแก่นแท้ของในราคาพิเศษและต่อไปเราจะไปดัตัวโปรแกรมนี้ในประเทศอื่นผู้สื่อข่าวโปรโมชั่นเมื่อไรจะหมด ลูกค้าสั่งซื้อยังไงคะ คุณหมอชัยรัตน์โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 13.5 2021 ก่อนวันนี้คุณต้องสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ดังนั้นผู้ที่ต้องการซื้อราคาพิเศษและใช้ผลิตภัณฑ์นี้เพื่อฟื้นฟูผิวด่วนๆหลังจากขายผลิตภัณฑ์ออนไลน์ผมกับเพื่อนร่วมงานได้ทำการสำรวจและผลลัพธ์ดีกว่าที่เราคิด สำรวจยังไงให้ผิวอ่อนกว่าวัย ผู้สื่อข่าวขอบคุณสำหรับบทสัมภาษณ์นี้คุณมีอะไรจะพูดกับผู้อ่านของเราก่อนจบหรือคุณหมอชัยรัตน์แน่นอนครับผมอยากทุกคนเข้าใจว่าเราอาจจะชะลอวัยอย่างง่ายได้ผู้หญิงอายุ 50-70 ปีก็ทำได้ครับ ใช้เวลาสักพักแล้วขึ้นความยาวให้ผิวสวยเด็กลงไป 10-20 ปีจำไว้ว่าริ้วรอยเป็นศัตรูที่ผู้หญิงหลายคนหวาดกลัวกันเป็นอย่างมากเพราะเมื่อไรที่มันมาเยือนผิวหน้าและผิวกายของเราเมื่อนั้นมันก็บ่งบอกถึงสัญญาณของความแก่จนชวนให้ตกใจไปตามๆกันสำคัญ สภาพอากาศเหมาะกับการใช้ครีมนี้มากด้วยอุณหภูมิเฉลี่ยเสถียรภาพจะส่งเสริมกระบวนการย่อยอาหารและการไหลเวียนของเลือดในร่างกายให้ดีขึ้นดังนั้นผลของครีมก็ได้รับการส่งเสริมมากยิ่งขึ้นการฟื้นฟูผิวได้เร็วขึ้นถึง 67 ครีมใช้งานร้อยในทั้งกระบวนการฟื้นฟูผิว